สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราไปฉีดวัคซีนโควิด-19 มานะคะ เราก็จะมาไขข้อข้องใจอาการที่ไม่พึงประสงค์ หรือว่าอาการแพ้จากวัคซีนโควิด-19 กันนะคะ อันนี้ข้อมูลจากแอปพลิเคชัน LINE หมอพร้อมนะคะ จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้ รับทราบข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นอินโฟกราฟิกที่เสนอข้อมูลของแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ ค่ะสำหรับอาการไม่พึงประสงค์นะคะ ก็เกิดขึ้นได้หลังจากฉีดวัคซีนนะคะ ส่วนใหญ่ไม่รุนแรงและหายเองได้นะคะ ค่ะ อาการไม่พึงประสงค์ทั่วไปนะคะ เป็นสัญญาณว่าระบบภูมิคุ้มกันของเรากำลังจะเริ่มต้นทำงานขึ้นนะคะ อาการอ่อนเพลียมีไข้หนาวสั่น ปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีด ปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนนะคะ หายเองได้ใน 1-3 วันนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ ซึ่งหากเกิดอาการไม่พึงประสงค์นะคะ ก็ควรที่จะพบแพทย์นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ให้ระวังเลยนะคะ ไข้สูงกว่า 39 องศาเซลเซียสนะคะ เจ็บหน้าอก หัวใจเต้นเร็ว เต้นไม่สม่ำเสมอ เวียน ชัก แขนขาอ่อนแรง มีลมพิษ ปากบวม หน้าบวม หายใจลำบาก คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้องรุนแรง แบบนี้ต้องรีบไปพบคุณหมอเลยนะคะ ลักษณะของอาการแพ้นะคะ คนทั่วไปมักเข้าใจผิด แล้วก็เรียกอาการไม่พึงประสงค์หลังรับวัคซีนว่าอาการแพ้ แต่ในทางการแพทย์ อาการแพ้หมายถึงอาการที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองต่อยา หรือวัคซีนมากกว่าปกติ ทำให้เกิดอาการแพ้ต่างๆ และอาการแพ้ที่สำคัญคือการแพ้ชนิดแอนาฟิแล็กซิสที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันปล่อยสารฮิสตามีน ทำให้เกิดอาการในระบบต่างๆของร่างกายแบบเฉียบพลัน เมื่อฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ถ้ามีอาการแพ้รุนแรงนะคะ ลักษณะอาการแพ้รุนแรง ก็จะมีลักษณะแบบนี้ตั้งแต่อาการ 2 ข้อขึ้นไปนะคะ ข้อที่ 1 ระบบผิวหนังหรือเยื่อบุ ผื่นลมพิษ คัน ผื่นแดง มีอาการบวมของปาก ลิ้นและเพดานอ่อน 2 ระบบทางเดินหายใจ คัดจมูก น้ำมูกไหล เสียงแหบ หอบเหนื่อย หายใจมีเสียงวีด เสียงฮืดตอนหายใจเข้า 3 ระบบทางเดินอาหาร ปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน 4. ความดันเลือดลดลงหรือการทำงานของระบบต่างๆล้มเหลว เช่น เป็นลม อุจจาระปัสสาวะราด ซึ่งวิธีดูแลเบื้องต้น หากมีอาการเวียนศีรษะหรือหน้ามืดให้นอนราบลง ห้ามลุกยืนขึ้นเร็วๆ ถ้าหายใจไม่สะดวกให้นั่งเอนตั้งศีรษะสูง รีบไปพบแพทย์ติดต่อ 1669 ขอบคุณข้อมูลจากแอปพลิเคชัน LINE หมอพร้อมนะคะ ซึ่งผู้ที่ไปฉีดวัคซีนแล้วก็ครบโดสก็คือ 2 เข็มนะคะ จะได้รับข้อมูลในแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ แล้วก็จะได้รับ Certificate ผ่านการฉีดวัคซีนครบโดสนะคะ สามารถที่จะใช้ข้อมูลนี้แสดงที่ไหนก็ได้นะคะ ที่เขาเรียกดูว่าเรามีภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับเรื่องโรค Covid-19 หรือยังนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ มีให้โหลดสติกเกอร์ฟรีด้วยนะคะสำหรับการ ฉีดวัคซีนโควิดนะคะ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมไปฉีดวัคซีนกันนะคะ ตัวผู้พูดเองฉีดวัคซีนครบเรียบร้อยแล้วนะคะ